It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ สาม ธันวาคมนะครับ เป็นวันเกิดของนักแสดงสุดแสนสวยคนคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเองก็ชื่นชอบเขามากๆเลยนะครับ นั่นก็คือพี่โม อมีนานั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดี มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับพี่โม อมีนาเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ คือแบบเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งนะครับที่ได้เจอพี่โม อมีนาตัวจริงๆนะครับหวังว่าคงจะได้เจอกันนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดพี่โม อมีนาเนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้เขาฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลฮัลโหลพี่โมครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้พี่ฟังนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to โม อมีนา Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่โมครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับพี่โม อมีนาเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ แบบได้เล่นหนัง ได้เล่นละคร ได้ร้องเพลงด้วยกัน ได้ถ่ายคลิปด้วยกัน ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมได้เจอพี่โม อมีนาตัวจริงแล้วเนี่ย ผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนแต่ว่าแจบแต่ว่าแจบ ออกไปเลยครับ ที่ได้เจอพี่โม อมีนาตัวจริงนะครับคือแบบได้เป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งที่ได้เจอพี่โมตัวจริงๆนะครับหวังว่าผมกับพี่โม อมีนาเนี่ยคงจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็วๆนี้แน่นอนครับหลังจากผมจบเป็นทหารก่อนนะครับพี่โมครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่โมครับขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดพี่โมเนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามของงานละครต่างๆของพี่โมเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่โมครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.